พี่ไปขายพวงมาลัยกับผมดีกว่าบอกอาสัตว์ได้ถ้างั้นมึงท้ากูใช่ป่ะอ่ะกูจัดให้มึงเลยนี่มาแยกบางคูวัดเลยอย่างผมขายพวงมาลัยนี้ของเกื้อก็พวงมาลัยเหมือนกันแต่กูเตรียมมา แต่เป็นพวงมาลัยรถแต่เป็นพวงมาลัยรถอันเนี้ยกูขายหมื่นสามกูขายหมื่นสามโมโม่แท้
แล้วใครมันจะซื้อ
กูให้มึงสามพันแต่ถ้าไม่ได้มึงไม่ต้องกลับ
เอา
สัตว์โอ้ ป้า พวงมาลัยสัตว์
ผมอะไรเปล่า
สวัสดีครับ
นี่เก่งเจอกูเลยคันนี้
รถขยะมึงยังขายอ่ะมึงบ้าแล้วไอ้สัส
โอ้ พี่พวงมาลัยโมโม่ของแท้สามร้อยเอาวะพี่สามร้อยเอาวะพี่
ก็อินดี้นะทำงานในสัตว์ทุกคนต้องมารอเนี่ย อินดี้อารมณ์อินดี้นี่ลงเพจลงเฟซก่อนนะ
ไม่ไม่พี่ มันมันมันต้องลงเวลามันต้องลงเวลานี้เลยพี่
มันเป็นเวลาแล้วคนติดตามแม่งโคตรเยอะ
วันนี้วันนี้พาเกื้อมาทำอะไรฮะ
ก็แม่งท้าเกื้อแม่งท้าบอกว่าพี่ทำอะไรติดดินน่ะไม่ค่อยได้หรอกพี่ไปขายพวงมาลัยกับผมดีกว่าบอกอาสัตว์ได้ถ้างั้นมึงท้ากูใช่ป่ะอ่ะกูจัดให้มึงเลยนี่มาแยกบางคูวัดเลยกูเหมาป้าเขาเนี่ยมาแล้วมาขายด้วยกันมาป่ะเขาไม่ได้คุยเฮียเขาไม่ได้สนใจกูเลยเนี่ยแขกรับเชิญกูนะเนี่ย
แป๊บนึงพี่
ดูดิเฮียไม่สนใจกูเลยมึงรู้ปะเนี่ย
พี่อย่าเพิ่งดิแป๊บนึงโอ้กำลังจะลงให้
โอ้โห
มันมันมันเด้งไปถึงพี่ไง
นี่คือกำลังถ่ายรายการอยู่นะเนี่ย <laughs> อ่ะรอเขาหน่อย อ่าวันนี้เก่ง
สวัสดีครับผม
อ้าวเก่งเมธัสไฟแลบสวัสดีครับ
เก่งมึงไม่มีสัมมาคารวะไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยด่ากูแล้วมาครั้งแรกพี่เก่งครับสวัสดีครับวันนี้ไอ้เหี้ยเก่งแล้วมาไอ้เก่งไม่มีก็สมัครแล้ว
ย้อนไปตอนเจอกันครั้งแรก
จะเลื้อนก็ไม่ได้เออ กูนิ่งเลย
เอ้ยโถมาเจอพี่เก่งเมธัสนะ
เอาเต็มที่
เอออาครับครับพี่เกื้อเอางี้ดีกว่าวันเนี้ยที่มึงท้าพี่ไว้อ่ะเอ้ยพี่เก่งพี่เก่งมึงไม่กล้าหรอกที่มึงจะมาขายพวงมาลัยเนี่ยเออตามแยกไฟแดงอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ยมึงจะนอนทำไมวะ
เดี๋ยวลองไปขายพวงมาลัยกับมึงเนี่ยดูดิว่ามึงไหวไหมสภาพมึงอ่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่อ๋อแล้วมึงอยากอยากจะเป็นเด็กร้านเพียวพังละร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ก็มึงพาไปทีดิเห็นมึงโง่เห่าตลอดอะเออ
เออ ได้เดี๋ยวกูจะให้ตั้งราวเหล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันพี่เดี๋ยวมึงเจอกูเลย
อ่าวันนี้มึงขายพวงมาลัยให้ได้ก่อนเถอะมาเออจัดนะตามที่กูบอกนะ
เอ อ มึงเจอที่ร้านกูเลย
เออต้องขายได้นะ
เอ
เออไปจัดได้
อ กูโหระดับไหนแล้วพี่
ได้โอ้ดับไหนสัตว์เดินทายไม่มองทางเลยไอ้เหี้ย
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เดินอะไรเดินไม่รู้เรื่องเลยมึนเดิน ไม่ได้เลย
จะไปโถ เดินยังไม่ไหวเลยจะจะไปโถสภาพไหวไหมเนี่ย
สภาพอะไร สภาพอากาศหรือเปล่า
กูเหมาป้าไว้ละ
อ่ะ
พวงมาลัยที่มึงท้าแต่ดูสภาพมึงได้ป่าวะไหวนะ
โถพี่
ไหวนะโถนี่มึงนอนหรือยังไอ้สัตว์จุดนี้
ลุกดิ
มึงนอนหรือยังก่อน <laughs> ไปสัตว์ลืมตาลุงสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยขายอันเท่าไหร่ป้า
ถุงละยี่สิบ
ถั่วถุงละยี่สิบพวงมาลัยอ่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบมะม่วงอ่ะ
มะม่วงสี่สิบ
กินแล้วท้องเสียปะเนี่ย
ไม่เสีย
เอาดีๆเอาดีๆไม่เสียนะไม่ใช่คนมาด่าในรายการผมนะอ่าถือว่าปลอดสารกันกันบูดไม่มีไม่มีโอเคเดี๋ยวอย่างผมขายพวงมาลัยนี้อ่ะผมแบบนี้เลย
อ่า
นะเกลือนะของเกลือก็พวงมาลัยเหมือนกันแต่กูเตรียมมา แต่เป็นพวงมาลัยรถแต่เป็นพวงมาลัยรถ
อ้าวไอสัตว์คดีพลิก
จงใจชนะนี่หว่าพี่โอ
<laughs> ไม่อันเนี้ยคือกูขายยี่สิบนะอันเนี้ยกูขายหมื่นสามกูขายหมื่นสามโมโม่แท้
้
แต่ว่าเป็นมือสองเก่าๆ
แล้วใครมันจะซื้อ
ไอ้เหี้ยเอ้ามึงไม่ลองมึงจะรู้ได้ไงถ้ามึงขายได้หมื่นสามพันบาทกูให้มึงสามพันมึงไม่ต้องขายเสื้อกูกูให้มึงสามพันหมื่นหนึ่งกูให้ป้าเขาหมดเลยป้าเขาจะไปทำบุญไปช่วยใครอะไรกูไม่รู้แต่กูขอหมื่นสามแต่ถ้าไม่ได้มึงไม่ต้องกลับ
เอา
สัตว์
กรรมของกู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  ดูมันดูมันแต่ถ้าผมขายได้นะแม่งคือว่าต้อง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 มาเป็นเด็กเด็กร้านผมอีกอะ
ครับสวัสดีครับพี่พี่ช่วยซื้อถั่วกับพวงมาลัยหน่อยฮะอะไรก็ได้ครับผมขายยี่สิบ
อันนี้พวงมาลัยโมโม่ครับ
ถั่วยี่สิบฮะ ยี่สิบบาท
ไม่มีสิบบาทก็ได้
อ้าวไม่ไม่เอาพี่ถ้าไม่ทอนพี่เอาไปให้ครบเลยแล้วก็อ่ะ กูตัดถั่วไปให้หมดก่อนกูจะได้ขายพวงมาลัย
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
อ่าเห็นไหม
มันจะเอาชนะมันต้องจะเอาชนะ
นี่กูได้แล้วมึงดู skill การขาย
พี่ พวงมาลัยโมโม่ของแท้ครับ
เออ เออ
ตัวนี้ครับหมื่นสามครับของแท้
เออ อ่า อ่ากูได้แล้วนะกูได้แล้วนะ
จริงๆเอาไปขายต่อได้ได้แพงกว่านั้นครับ
ห้าถุง
ใช่ครับแท้ครับ เก่งมึงโกงอ่ะ
โอ้ยโอ้โหป้าโอ้โห ป้า
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ยเฮ้ยเก่งเกรงใจป้าที่หายเลย โอ้อะไรสัตว์
ผมอะไรเปล่า
สวัสดีครับ สิบวิแล้วเหรอ
สาธุกูขอให้เจอกระบะแต่งเถอะ
เออจริง ไปแล้วไอ้เหี้ยเร็วไปดักตรงนั้น พวงมาลัยยี่สิบบาทแล้วก็ถั่วยี่สิบบาทพี่ช่วยซื้อผมหน่อยอะไรก็ได้ขอยี่สิบบาท
อ่า อันนี้หมื่นสามพี่พวงมาลัยโมโม่ของแท้ของแท้หมื่นสาม
พวงมาลัยเหมือนกันพี่ช่วยซื้อผมหน่อยดูนะว่าใครจะขายได้
จริงจริงจริงสองหมื่น
ก่อนกัน skill เป็นโอนเหรอโอนอ่ะ
เปิดเครื่องต่อแล้ว
เรียบร้อยเลขนี้นะนี่พี่คนนี้รถซิ่งแน่นอนถั่วยี่สิบบาทเอ่อพวงมาลัยยี่สิบบาทช่วยซื้ออะไรก็ได้สักอย่างเดียว
นี่เลย ของผมของผมพวงมาลัยโมโม่หมื่นสาม แมงโกงแมงโกง
โอ้ เห็นป่ะกูได้แล้วไอ้เกลือไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้ดู
ไม่ใช่พี่ โมโม่ตัวนี้นะ โมโม่ตัวนี้ สองหมื่นวันนี้เหลือหมื่นเดียว
มึงเอาเท่าไหร่กันแน่
หมื่นสามหมื่นสาม
เออ พี่
อันนี้
ถั่วถั่วยี่สิบกับพวงมาลัยยี่สิบ
เอาเอาเอามาอะไรกันเนี่ย
ยี่สิบบาทผมแถมถั่วให้พี่หนึ่งถุงจัดไป
ดู
ยี่สิบบาทพอ
ดู
กูจะขายหมดแล้วมึงอะขายยังไม่ได้เลย
จะเอาชนะอย่างเดียวไม่เอาชนะอย่างเดียว นี่เก่งเจอกูเลยคันนี้ พวงมาลัยโมโม่พี่ โมโม่พี่พวงมาลัยโมโม่ของแท้
รถขยะมึงยังขายอ่ะมึงบ้าแล้วไอ้สัส
โอ้
เหมือนมึงเหวออะ
อ้าวเกลือเป็นไงเฮียเชื่อยังสเกลการขายอ่ะ มึงเชื่อยังอ่ะ ไหวปะเนี่ยมึงอ่ะเอาดิไฟแดงแล้วเอางี้ล่ะเกลืออ่ะกูกูยอมให้มึงนิดนึง หมื่นสามกูไม่เอาละกูเอาสามร้อยพอมึงขายได้ป่ะรอบสุดท้าย อ่ะ
อันไหน พวงมาลัยเหรอ
เออพวงมาลัยกูเอาสามร้อยพอ ไปสามร้อย
พี่พวงมาลัยโมโม่เปล่า สามร้อยบาท พวงมาลัยโมโม่เปล่าพี่ พวงมาลัยโมโม่เปล่าพี่พี่พวงมาลัยโมโม่สามร้อยบาทพี่ของแท้พี่ของแท้สามร้อยสามร้อยพี่ พวงมาลัยโมโม่พี่สามร้อย พี่พวงมาลัยโมโม่ของแท้สามร้อยเอาวะพี่สามร้อยเอาวะพี่ สาธุกูขอให้เจอกระบะแต่งเออจริง สามร้อยเอาวะพี่ พวงมาลัยโมโม่พี่ พวงมาลัยโมโม่พี่ พี่พวงมาลัยโมโม่เปล่าสามร้อย โอ้ยเฮ้ย
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด และฉันจะอดทน แม้ แทบขาดใจ
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอเคไหมเหนื่อยวะเนี่ย
เออขิงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปร้านเจอผม
ได้เดี๋ยวไปร้านเสื้อใช่ไหมที่สวนโถเด็กๆกู
เออเจอผม
อ่ะกูขายได้เลยกูหยิบปุ๊บคนซื้อเลย แต่กูเข้าใจนะเว้ยเนี่ยมันขายยากกูก็ตั้งราคามามันอาจแพงกว่าพวงมาลัยกูเยอะ
เออ บ้าปะวะพี่หมื่นสาม
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
สี่แยกไฟแดง
เอาแน่เกื้อเป็นอันว่าภารกิจนี้มึงทำให้สำเร็จหนึ่ง อี พี นี้มึงแพ้กู อี พี นี้เกื้อเพียวพังแพ้เก่งเมธัสไฟแลบต้องยอมรับ
คือเขาจะเอาให้เขาชนะเรื่องของเรื่องไม่มีอะไรคุณผู้ชมเอาเอาชนะไปเลย
เออ
ชนะไปเลย
อ่ะน่ะมึงแพ้มึงก็ต้องยอมแต่ว่าอ่ะ อี พี ต่อไปนะ อี พี นี้เกื้อเพียวพังแพ้เก่งเมธัสไฟแลบ อี พี ต่อไปเกื้อเพียวพังจะพาเก่งเมธัสไฟแลบไปร้านเสื้ออ่าที่เจเจกีนไปท้าขายเสื้ออ่าก็ว่านไปดูว่าผมจะขายได้ไหมตามที่มันท้าวันนี้ยังไงขอบคุณมากนะเกื้อมึงกินยงกินยาแล้วก็หลับนอนซะให้ดีนะสัตว์
อ่า ไม่มีอะไรคุณผู้ชม
ลาท่านผู้ชมหน่อยแล้วก็ฝากหน่อย ซับตะไคร้ไลค์แชร์เก่งเมธัสไฟแลบฝากให้พี่หน่อยหน่อย
นี่เลยมา
ไอ้น้องรัก
ฝากเลยนะครับผม
อ่า
กดกระดิ่งรูดตะไคร้สับตะไคร้เบอร์ไลค์แชร์กดกระดิ่งรูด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 สับตะไคร้แม่งเข้าไปนะโอเคป่ะไอ้สัตว์
อ่ะ
ช่องกูด้วยเพียวพังร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกดกระดิ่งรูดตะไคร้สับ
อ่า
สับ
เออ
กดซะไอ้เหี้ย
เออเออโอเคเก่งเมธัสไฟแลบครับ